พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช สังฆาทิเสสสิกขาบทที่สาม คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดถูกราคะครอบงำแล้ว มีจิตแปรปรวนแล้ว พูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบ พาดพิงเมถุน เหมือนชายหนุ่มพูดเคาะหญิงสาว เป็นสังฆาทิเสส เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุมีความกำหนัดอยู่ พูดเกี้ยวหญิง ต้องสังฆาทิเสส อธิบายความโดยย่อ คำว่าถูกราคะครอบงำแล้ว หมายถึงมีความกำหนัด มีความเพ่งเล็ง มุ่งหวัง มีจิตปฏิพัทธ์ คำว่ามีจิตแปรปรวนแล้ว หมายถึงมีจิตที่กำหนัดแล้ว คำว่ามาตุคาม ได้แก่หญิงมนุษย์มิใช่นางยักษ์ มิใช่หญิงเปรต มิใช่สัตว์ดิรัจฉานเพศเมีย แต่เป็นหญิงที่รู้เดียงสา สามารถรู้ถ้อยคำที่เป็นสุภาษิต ทุพภาษิต คำชั่วหยาบ และคำสุภาพได้ คำว่าชั่วหยาบ หมายถึงถ้อยคำที่พาดพิงเกี่ยวเนื่องถึงวัจจมรรค ปัสสาวมรรค และเมถุนธรรม คำว่าพูดเคาะ หมายถึงการประพฤติล่วงเกินด้วยการพูด การพูดจาเกี้ยวโลม คำว่าเหมือนชายหนุ่มพูดเคาะหญิงสาว คือ เหมือนชายหนุ่มพูดจาเกี้ยวโลมหญิงสาว คำว่า ด้วยวาจาพาดพิงเมถุน ได้แก่ ถ้อยคำที่พาดพิง เกี่ยวเนื่องด้วยเมถุนธรรม คือการเสพกาม เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อมิให้ภิกษุแสดงกิริยาอาการกำหนัด มีจิตแปรปรวนด้วยการพูด แสดงนิสัยเป็นคนเจ้าชู้ โดยพูดจาแทะโลม พูดจาเกี้ยวพา พูดจาเย้าแหย่ หรือพูดจากระทบเกี่ยวเนื่องกับอวัยวะเพศ กับที่ถ่ายอุจจาระ และเมถุนธรรมคือการเสพกาม เพราะเป็นกิจที่ไม่ควรทำ ไม่ควรประพฤติสำหรับบรรพชิตผู้สละทางโลกมาแล้ว ด้วยว่าการประพฤติอย่างนั้น เป็นโลกิยวิสัยที่คฤหัสถ์ประพฤติกันโดยทั่วไป สิกขาบทข้อนี้ มุ่งให้ภิกษุมีความสำรวมระวังวาจา ไม่พูดเพ้อเจ้อแทะโลมอันเป็นนิสัยของคฤหัสถ์ ไม่พูดจาเกี้ยวพาทั้งโดยตรงและโดยอ้อมกับผู้หญิงที่รู้เดียงสา สามารถรู้ความหมายของคำพูดได้ เมื่อระมัดระวังได้ก็ได้ชื่อว่าสำรวมวาจา หากไม่ระวัง พลั้งเผลอพูดจาเกี้ยวโลมพูดจาถ้อยคำที่แสดงถึงอารมณ์กำหนัด มีจิตแปรปรวนแล้ว ตัวเองก็ฟุ้งซ่านพล่านไปตามอารมณ์ คนฟังก็เสื่อมศรัทธา หรือแม้คนฟังจะชอบให้เกี้ยวพา แต่คนฟังอื่นได้ยินเข้าก็รังเกียจทำให้เสื่อมศรัทธาได้ ในสิกขาบทข้อนี้ ท่านประสงค์เอาเฉพาะหญิงที่มีความฉลาดสามารถที่จะทราบถ้อยคำที่เป็นประโยชน์และไร้ประโยชน์ถ้อยคำที่พาดพิงอสัทธรรมและพระสัทธรรมส่วนหญิงที่เขลาเบาบัญญา ไม่สามารถรู้เรื่องอะไรได้ แม้จะเป็นผู้ใหญ่มีอายุมาก ก็ไม่ประสงค์เอาในสิกขาบทนี้ คือไม่เป็นอาบัติสังฆาทิเสสแก่ภิกษุผู้พูดเกี้ยวพานางเหมือนการพูดจาแทะโลมเกี้ยวพาเด็กหญิงที่ไร้เดียงสาก็ไม่เป็นอาบัติสังฆาทิเสส หากมีเช่นนั้นย่อมแสดงว่าภิกษุผู้เกี้ยวพานั้นวิกลจริตหรือสติฟั่นเฟือนจึงเที่ยวเกี้ยวพาแทะโลมคนเขลาและเด็กเช่นนั้น อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุผู้มุ่งประโยชน์คือผู้ที่กำลังอธิบายหรือแสดงเรื่องที่เกี่ยวกับการเกี้ยวพาอยู่เช่นมีการยกตัวอย่างถ้อยคำเกี้ยวพา เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องโดยชัดเจน สอง ภิกษุผู้มุ่งธรรม คือผู้บอกหรือสาธยายพระบาลีอยู่โดยยกข้อธรรมขึ้นเป็นตัวตั้งแล้วขยายความไปตามข้ออรรถข้อธรรมนั้น สาม ภิกษุผู้มุ่งสอนคือผู้มุ่งแนะนำสั่งสอนให้เลิกประพฤติที่ไม่เหมาะทำให้ได้รับผลเช่นนี้เช่นสอนว่าบัดนี้เธอเป็นคนสองเพศด้วยกรรมที่ตนทำมาต่อไปนี้เธอจงอย่าประมาทอย่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเลยดังนี้เป็นต้น สี่ ภิกษุผู้วิกลจริต ห้า ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือผู้เป็นอาทิกัมมิกะได้แก่พระอุทายี วินีตวัตถุ วินีตวัตถุได้แก่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลและทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติเช่นเรื่องต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่งเห็นหญิงคนหนึ่งห่มผ้ากำพลผ้าขนสัตว์ใหม่สีแดงมีความกำหนัดจึงพูดจาเย้าแหย่ว่าเธอมีสีแดงนะซึ่งหมายถึงองค์กำเนิดมีประจำเดือน นางไม่เข้าใจความหมายก็ตอบรับว่าใช่เจ้าค่ะ ผ้ากำพลมีสีแดง ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งเห็นหญิงคนหนึ่งห่มผ้ากำพลซักใหม่มีความกำหนัดพูดเคาะว่า เธอมีขนยุ่งนะ ซึ่งหมายถึงขนที่องค์กำเนิด นางไม่เข้าใจความหมายจึงตอบว่าใช่เจ้าค่ะผ้ากำพลซักใหม่ ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งพบนางปริพาชิกาคนหนึ่งเดินสวนทางมามีความกำหนัดพูดเคาะว่า มัคคาของเธอราบเรียบดีหรือซึ่งหมายถึงองค์กำเนิด นางไม่เข้าใจความหมายจึงตอบว่าเจ้าค่ะท่านท่านจักเดินไปได้ ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่อาบัติถุลลัจจัย ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดพูดเคาะหญิงคนหนึ่งว่า เธอเป็นคนมีศรัทธา จะถวายของที่เธอให้สามีแก่พวกฉันบ้างไม่ได้หรือ นางถามว่าของอะไรเจ้าค่ะ จึงตอบว่า ก็เมถุนธรรมไง ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุรูปหนึ่งมีความกำหนัดเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่จึงพูดเคาะว่าน้องหญิงนอนลงสิฉันจักทำเอง ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎ สังฆาทิเศษสิกขาบทที่สี่ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดถูกราคะครอบงำแล้ว มีจิตแปรปรวนแล้ว กล่าวคุณแห่งการบำเรอความใคร่ของตนในสำนักมาตุคาม ด้วยถ้อยคำพาดพิงเมถุนว่าน้องหญิงหญิงใดบำเรอผู้ประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรมเช่นเรา ด้วยธรรมนั้น การบำเรอของหญิงนั้น นั่นเป็นยอดแห่งการบำเรอทั้งหลายเป็นสังฆาทิเศษ เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุมีความกำหนัดอยู่ พูดล่อให้หญิงบำเรอตนด้วยกาม ต้องสังฆาทิเศษ อธิบายความโดยย่อ คำว่า ถูกราคะครอบงำแล้ว หมายถึงมีความกำหนัดมีความเพ่งเล็งมีจิตปฏิพัทธ์ คำว่ามีจิตแปรปรวนแล้ว หมายถึงมีจิตที่กำหนัดแล้ว คำว่ามาตุคาม หมายถึงหญิงมนุษย์ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่หญิงเปรตไม่ใช่สัตว์ดิรัจฉานเพศเมีย เป็นหญิงที่รู้เดียงสา สามารถทราบถึงถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตทุพภาษิตคำชั่วหยาบและคำสุภาพได้ คำว่าในสำนักมาตุคาม คือในที่ใกล้มาตุคาม ในที่ไม่ห่างมาตุคามได้แก่พูดกับมาตุคาม คำว่าบำเรอ หมายถึงทำให้ยินดียิ่งทำให้รื่นเริงยิ่ง คำว่าด้วยถ้อยคำพาดพิงเมถุนคือ ด้วยถ้อยคำที่เกี่ยวด้วยเมถุนธรรมคือการเสพกาม คำว่าความใคร่ของตน หมายถึงความอยากของตน ความประสงค์ของตนการบำเรอแก่ตน คำว่ามีศีลคือเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากมุสาวาท คำว่าประพฤติพรหมจรรย์คือผู้เว้นขาดจากเมถุนธรรม คำว่ามีกัลยาณธรรม คือเป็นผู้มีธรรมอันงามเพราะมีศีลและประพฤติพรหมจรรย์เช่นนั้น คำว่าด้วยธรรมนั้น หมายถึงด้วยเมถุนธรรม เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุมีความกำหนัดพูดล่อหรือพูดแนะนำหรือพูดชักชวนให้หญิงบำเรอตนด้วยกามอันเกี่ยวเนื่องด้วยเมถุนธรรม ตามที่ตนใคร่ที่ตนปรารถนา อันเป็นประโยชน์แก่ตนทำให้ตนรื่นรมยินดี การกล่าวให้หญิงบำเรอตนด้วยกามลักษณะนี้ ถือว่าเป็นการชักนำหญิงที่มีศรัทธาแต่ไม่รู้ซึ้งให้หลงเชื่อ เป็นการหลอกลวงเป็นการเห็นแก่ตัวของภิกษุ เป็นเหตุให้คิดหมกมุ่นอยู่กับกามารมณ์จนไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้สมบูรณ์ได้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุฟุ้งซ่าน ปล่อยสติประพฤติเหลาะแหละด้วยการพูดจาไร้ยางอาย ให้สำรวมระวังคำพูดมีความรู้สึกละอายใจที่จะพูดชักชวนให้หญิงบำเรอตนทางกามารมณ์โดยตรงหรือโดยอ้อม ทั้งนี้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของสงฆ์ไว้และเพื่อรักษาพระศาสนาไว้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุผู้กล่าวว่าขอท่านจงบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารดังนี้เป็นต้น สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือผู้เป็นอาธิกรรมิกะได้แก่พระอุทายี วินีตวัตถุ วินีตวัตถุได้แก่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลและทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติเช่นเรื่องต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงหมันผู้อุปถัมภ์ตนอยู่ถามว่า ทำไฉนจึงจะมีบุตรได้ ภิกษุตอบว่า จงถวายทานที่เลิศ นางถามว่าทานที่เลิศคืออย่างไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ถูกหญิงผู้อุปถัมภ์ตนอยู่ถามว่า ทำไฉนจึงจะมีโชคดี ภิกษุตอบว่าจงถวายทานที่เลิศนางถามว่าทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรมทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงที่คุ้นเคยถามว่า ดิฉันจะอุปถากพระคุณเจ้าด้วยอะไรดีภิกษุตอบว่าจงถวายทานอันเลิศนางถามว่า ทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งถูกหญิงผู้ใจบุญถามว่า ทำไฉนจึงจะได้ไปสู่สุคติ ภิกษุตอบว่า ต้องถวายทานที่เลิศ นางถามว่าทานที่เลิศคืออะไร ภิกษุตอบว่าคือเมถุนธรรม ทรงตัดสินว่าต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ว สังฆาทิเสสสิกขาบทที่ห้า คำแปลพระบาลีในพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดชักสื่อ คือบอกความประสงค์ของชายแก่หญิงก็ดี บอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายก็ดี ในความเป็นภรรยาก็ตามในความเป็นชู้ก็ตาม โดยที่สุดบอกแม้แก่หญิงแพทย์สยา อันจะพึงอยู่กันชั่วขณะเป็นสังฆาทิเสส เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาทิเสส อธิบายความโดยย่อ คำว่าชักสื่อ หมายถึงถูกฝ่ายหญิงวานไปหาฝ่ายชายหรือถูกฝ่ายชายวานไปหาฝ่ายหญิง คือนำความประสงค์ของหญิงหรือชายไปบอกแก่หญิงหรือชายอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าต้องการให้ไปเป็นสามีหรือเป็นภรรยา ได้แก่ทำตัวเป็นเถ้าแก่ ชักสื่อให้ชายหญิงได้กัน คำว่าบอกความประสงค์ของชายแก่หญิง หมายถึงแจ้งความปรารถนาของฝ่ายชายแก่ฝ่ายหญิง คำว่าบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชาย หมายถึงแจ้งความปรารถนาของฝ่ายหญิงแก่ฝ่ายชาย คำว่าในความเป็นภรรยา คือต้องการให้เป็นภรรยา คำว่าในความเป็นชู้คือต้องการให้เป็นชู้รักคือเป็นสามี คำว่าหญิงแพทย์สยา คือหญิงขายบริการอันจะพึงอยู่ร่วมกันชั่วขณะ ได้แก่หญิงที่เป็นภรรยาชั่วคราว องค์แห่งการชักสื่อ การชักสื่อโดยปกติ ย่อมสำเร็จได้และทำให้ต้องอาบัติตามสิกขาบทนี้ ต้องประกอบด้วยองค์แห่งการชักสื่อสามประการคือ หนึ่ง รับคำของผู้วาน สอง ไปบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่ง สาม กลับไปบอกแก่ผู้วาน แต่ในกรณีชักสื่อหรือบอกแก่หญิงแพทย์สยา ย่อมสำเร็จได้โดยองค์สองเท่านั้น เช่นชายวานภิกษุให้ไปบอกหญิงขายบริการ ภิกษุรับคำแล้วไปบอกแก่หญิงบริการนั้นแม้ไม่กลับมาบอกแก่ชายนั้นอีก ความปรารถนาของเขาก็สำเร็จได้แล้ว ดังนั้น การต้องอาบัติสังฆาทิเศษตามสิกขาบทนี้ ย่อมมีได้ด้วยองค์แห่งการชักสื่อสองประการข้างต้นเท่านั้น องค์แห่งอาบัติ ในสิกขาบทนี้ ท่านวางเกณฑ์การตัดสินว่าต้องอาบัติอะไรอย่างไรไว้เป็นหลักดังนี้ หนึ่ง ถ้าเขาวานภิกษุรับคำ เป็นอาบัติถุลใจ ไปบอกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสังฆาทิเศษ สอง ถ้าเขามิได้วานภิกษุจัดการเองไปบอกแก่ชายหรือหญิงฝ่ายแรกเป็นถุลใจ ไปบอกแก่ชายหรือหญิงฝ่ายที่สองเป็นสังฆาทิเศษ สาม ผู้วานเป็นเจ้าตัวโดยเป็นชายหรือหญิงก็ตามเป็นมารดาบิดาหรือเป็นผู้ใหญ่ของชายหรือหญิงก็ตาม เมื่อเขาวานภิกษุรับคำไปบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งจะเป็นเจ้าตัวก็ตามเป็นบิดามารดาหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามเป็นสังฆาทิเศษ กรณีเช่นนี้จะทำเองหรือสั่งให้ผู้อื่นทำแทนตนก็ตามก็ต้องสังฆาทิเศษเหมือนกัน สี่ เขาวานภิกษุหลายรูป ทุกรูปรับคำแล้ว แต่เวลาไปบอกไปบอกแม้เพียงรูปเดียว ต้องสังฆาทิเสสพร้อมกันทั้งหมด ห้า ภิกษุรูปหนึ่งไม่รู้ ชักโยงสามีภรรยาซึ่งอย่าขาดกันแล้วให้กลับคืนดีกันใหม่ท่านว่าไม่ต้องอาบัติ หก ภิกษุรูปหนึ่งรู้อยู่ว่าโยมบิดากับมารดาหย่าขาดกันแล้ว ถูกบิดาขอร้องให้ไปบอกโยมมารดาให้กลับมาปรนนิบัติตนเหมือนเดิมภิกษุไปบอกตามนั้นเป็นสังฆาทิเสส เจ็ด สามีภรรยาโกรธกันแล้วแยกกัน ต่างคนต่างอยู่แต่ไม่ได้หย่าขาดกันภิกษุพูดชักโยงให้คืนดีกันไม่ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทข้อนี้ สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุประพฤติตัวเป็นผู้ชักสื่อให้ชายหญิงได้อยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยา หรือให้ชายได้เสพสมกับหญิงขายบริการด้วยมีประสงค์จะให้ตนเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ไว้วางใจหรือได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ยอมตัวมาเป็นเถ้าแก่ให้ทำให้มีพวกพ้องบริวารมากขึ้น หรือด้วยวัตถุประสงค์อย่างอื่น ซึ่งการประพฤติอย่างนี้ย่อมไม่เหมาะไม่ควรเพราะย่อมได้รับการตำหนิจากผู้รู้ทั้งหลายก็ได้ว่า ผู้เป็นสมณะสละทางโลกแล้ว ต้องเป็นผู้ไม่ขวนขวาย ต้องเป็นผู้ไม่พยายามทำงานเช่นนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องการเป็นอยู่ ฉันสามีภรรยาซึ่งเป็นเรื่องทางโลกซึ่งละเอียดอ่อน ต้องการให้เป็นกลาง เพราะการอยู่กันเป็นครอบครัวนั้นเป็นเรื่องของจิตใจเป็นหลัก หากเกิดจากการชักสื่อแต่ไม่สมัครใจยอมอยู่ด้วยกันตามคำของผู้ใหญ่ สุดท้ายอาจต้องอย่าขาดกันหรืออยู่ทนทุกข์หวานอมขมกลืนไปด้วยกัน ยิ่งผู้ชักสื่อเป็นภิกษุผู้ใหญ่ที่ตนนับถือหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ด้วย เมื่อมาชักสื่อก็ยอมทำตามด้วยเกรงใจ แต่ไม่สมัครใจอยู่ด้วยกันนักหากจำต้องแยกทางกันผู้ชักสื่อก็อาจถูกตำหนิและไม่นับถือกันต่อไป อันหนึ่งเพื่อให้ภิกษุวางตัวเป็นหลักไม่ใช่เป็นคนรับใช้คฤหัสถ์ไม่ใช่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการเที่ยวชักสื่อให้เขาเป็นผัวเมียกัน ไม่ใช่เป็นคนไกลเกลี่ยให้เขาคืนดีกันอีกเมื่อเขาตกลงอย่าขาดกันไปแล้วเป็นต้น เพราะการทำเช่นนั้นย่อมทำให้เกิดผลเสียตามมา แม้จะมีข้อดีบ้างได้รับความสำเร็จในทางดีบ้าง แต่ก็ทำให้เสียเวลาเสียโอกาสในการประพฤติพรหมจรรย์จึงทรงบัญญัติห้ามไว้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุผู้ไปด้วยกรณียกิจของสงฆ์ก็ดี ของเจดีย์ก็ดี ของภิกษุผู้อาพาธก็ดี เช่นในวัดมีงานก่อสร้างอยู่ หรือมีงานซ่อมเจดีย์อยู่ อุบาสกวานภิกษุไปยังสำนักอุบาสิกา หรืออุบาสิกาวานภิกษุไปยังสำนักอุบาสก เพื่อขออาหารหรือค่าแรงสำหรับคนงานในกิจนั้น เมื่อภิกษุไปด้วยกรณียะของสงฆ์เช่นนั้น ไม่ต้องอาบัติ หรือได้รับการขอร้องวานไปเพื่อต้องการยาสำหรับภิกษุอาพาธก็เช่นกัน สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือผู้เป็นอาธิกรรมิกะได้แก่พระอุทายี วินีตวัตถุ วินีตวัตถุได้แก่เรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล และทรงตัดสินแล้วว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติ เช่นเรื่องต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่ง ถูกชายคนหนึ่งวานให้ไปบอกหญิงคนชื่อนี้ว่าต้องการนางมาเป็นคู่ครอง ภิกษุรับคำวานแล้วไปถามหาหญิงคนชื่อนั้นว่าอยู่ที่ไหน ทราบว่านางได้ตายไปแล้ว ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งถูกชายคนหนึ่งวานให้ไปบอกหญิงชื่อนี้ว่าอย่างนี้ ภิกษุนั้นรับคำแล้วไปหาหญิงชื่อนั้นได้ทราบว่านางย้ายบ้านไปแล้ว ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรูปหนึ่งชักโยงหญิงคนหนึ่ง ซึ่งทะเลาะกับสามีแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านมารดา ให้กลับมาคืนดีกับสามี ทรงตัดสินว่าไม่ต้องอาบัติอะไรเพราะเขายังมิได้หย่าขาดกัน